สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel อาลีฟ ส.เดชะพันธ์ หมายตาท้าชิงบัลลังก์มวยไทยพระจันทร์ฉาย ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ อาลีฟ ส.เดชะพันธ์ ดาวรุ่งไฟแรงวัย ยี่สิบ ปี ลูกครึ่งไทยมาเล ล็อกเป้าหมายต่อไป หวังขึ้นแท่นเป็นผู้ท้าชิงบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอว์เวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ กับพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย ยอดนักสู้ราชัน สอง กติกา ผลงานล่าสุดของอลิฟในศึก ONE Fight Night ยี่สิบแปด เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราเพิ่งจะระเบิดฟอร์มหรูใช้เวลาไม่ถึงครึ่งทางของยกแรก ในการปิดเกมน็อกจาบิลอาดูคอฟ นักสู้ป้ายแดงจากรัสเซีย ที่อาสาเข้ามารับบทมวยแทนของทองพูน ผู้ชกเดิมที่มีอาการป่วยกระทันหัน จนต้องขอถอนตัวในช่วงโค้งสุดท้าย หลังจบการแข่งขันนัดสำคัญ อาริฟขอใช้เวลาอันมีค่ากลับไปพักผ่อนที่บ้านเกิดประเทศมาเลเซียประมาณ สอง สัปดาห์ ก่อนจะเดินทางกลับมาเก็บตัวซ้อมต่อที่ค่ายมวยส.เดชะพันธ์เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับไฟต์ต่อไป เดี๋ยวเจ้าตัวคาดหวังว่าจะได้รับโอกาสขึ้นชิงบัลลังก์มวยไทยกับพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย ยอดนักสู้ผู้ครองบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวท ที่ล่าสุดเพิ่งฟันศอกน็อกเอริสบาโบซา ผู้ท้าชิงจากสหราชอาณาจักรไปได้ในอีเวนต์เดียวกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับไฟต์ต่อไปถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากมีโอกาสได้ขึ้นชิงบัลลังก์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นสตรอว์เวท เพราะผมเก็บชัยชนะมาได้ สาม ไฟต์ติดต่อกัน และคิดว่าผมอาจจะเหมาะสมที่จะได้เป็นผู้ท้าชิงคนต่อไป ซึ่งถ้าได้เจอกับพี่พระจันทร์ฉายจริงๆ ก็น่าจะเป็นไฟต์ยากที่สุดเท่าที่ผมเคยผ่านมาในชีวิตครับ หลายคนอาจจะมองว่ากระดูกมวยผมยังสู้ไม่ได้ แต่ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ อย่างคู่นาบิลอานานกับนิโคคาริโล ก่อนเกมก็มีแต่คนบอกว่านาบิลจะสู้ไม่ได้ แต่สุดท้ายนาบิลก็ชนะน็อกไปได้ ผมอยากได้โอกาสขึ้นชิงเข็มขัดครั้งหนึ่งในชีวิตนักมวย แม้จะรู้ว่าเป็นรองพี่เขามากก็ตาม แต่ถ้าผมยังไม่ได้รับโอกาสก็ไม่เป็นไรครับ ผมพร้อมสู้กับทุกคนในรุ่นนี้อยู่แล้ว แฟนๆติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ ONE Championship Thailand และ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ